อ่ะสวัสดีครับ อยู่กับนิ้งหน่องขาแรงแซงทีละสามนะฮะ อืม วันนี้ก็เลี้ยงวัว เช่นเคยนะฮะ ก็ ใบขับขี่ยังไม่ได้เราก็อยู่บ้านไปก่อน ได้ใบขับขี่เมื่อไรเราก็ออกเดินทางไปหางานทำ <laughs> ก็ว่าจะซื้อวัวเข้า ก็ เมื่อวานได้เดินเดินทางไปดูวัวอยู่ที่ตลาดนัดสังขะนะ ตลาดนัดไอ้ ขายวัวนะ ก็ไปดู ที่ไหนได้เขาขายหมดแล้ว โอ้ยหมดหมดไวมากเลย ผมไปก็ถึงนู่นก็ประมาณเก้าโมงกว่ามั้ง โอ้โหเขาว่าทำไมไม่มาตอน วันพุธ วันพุธเขาก็เปิดเขาจัดแจง ไอ้เรื่องวัวผมไม่รู้เนาะผมก็ไปตามสีภาษาตามที่ เขาว่า ตลาดนัด สังขะไอ้วันพฤหัส ไอ้เราก็ไปเนาะไปก็ โอ้โหไปอย่างไกลอะจากนี่ ไปนู่นก็ ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบโลอ่ะยี่สิบสี่ยี่สิบสี่โล เนี่ยจะไปดูที่ไอ้ตลาดนัด ไอ้อะไรตำบลราม ไอ้ที่สุรินทร์น่ะ ตำบลรามอะไรอะไรนี่แหละบ้านบ้าน บ้านอะไรอะ แถวรามรามนี่แหละ อยู่สุรินทร์นะครับ ดูใน จี พี เอส เขาว่าวันจันทร์เขาเปิด ดูในไอ้ ตามออนไลน์นะ เหมือน Facebook แบบเนี้ย เปิดดู เห็นเขาบอกว่าจันทร์อังคาร ก็ไม่รู้นะก็จะไปดูตอนวันจันทร์นี่แหละ เผื่อได้สักตัวมาไว้เลี้ยง เพื่อภายภาคหน้าเรา ไม่ได้ทำงานแล้วก็ถ้าวัวโต ไม่มีตังส่งลูกเรียนเราก็ได้ขายวัว ส่งลูกเรียน เลี้ยง เหมือนปีแรกผม ผมเลี้ยงวัวได้ปีแรกใช่ไหมผมยังไม่ขายนะ สองปีผมก็ยังไม่ขายผมจะขายนู่นช่วง อ่าน่าจะสามปีวัวมันจะมา ตอบแทนเรา ปีแรกเราเลี้ยงมันไปก่อน ปีสามปีสี่นี่แหละ ทีนี้จะมีแต่ กำไรเลย จากการเลี้ยงวัว ก็ บางทีก็จะให้ เมียเมียเลี้ยงนะ ก็แค่ ช่วงเช้าก็ปล่อย ออกมามัด ช่วงเที่ยงก็มาให้น้ำ ช่วงเย็นก็ ไล่วัวเข้าคอก นั่นตัวดำ ตัวดำนั้นของผม เมื่อก่อนผสม ท้อง แล้วน่าจะ คลอดคลอดมา ก่อนก่อนกำหนดก็ได้ตุย ตุยไป สีนี่โอ้สีแดงแดงด้วยแดงแจ๊ดด้วยโอ้โหน่าเสียดาย ก็ต้อง ดูมันไปก่อนตัวไหนเดินตัวไหนไม่เดิน เอ่อ อีก นู่นอีกตัวหนึ่งเดินไปอยู่นู่นแล้ว เดินไปไกลมากเลย เดี๋ยวเราก็จะไปดู ทาง ทางที่เขาเอาหินคลุกมาเทนะ โอ้เป็นหวัดด้วยอู้ฟ้าครึ้ม ฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะฮะ เห็นครึ้มตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วอันนี้โอ้โหแดดร้อน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพิ่งมาครึ้มอีกครึ้มอีกนี่เพิ่งเย็น คนเป็นหวัดอยู่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูถนน ว่าเขาทำเสร็จยังน่าจะเสร็จแล้วแหละมีบทบทอัดแล้วก็สเปรย์น้ำ บางคนไม่รู้ว่าทำไมถึงผมจะชื่อไอจะจะซื้อวัว ช่วงถูกซื้อไปทำไมเอ้าเราก็ต้องซื้อวัวช่วงถูกนะครับ ช่วงมันถูก แล้วก็ เลี้ยงเก็บไว้ช่วงเดี๋ยวมันก็ราคาขึ้นเอง ช่วงนี้มันก็ราคาขึ้นมาหน่อยหนึ่งมั้งช่วงนี้นะ เลยตัดสินใจว่าซื้อช่วง ช่วงมันถูกดีกว่าซื้อช่วงมัน ตัวละ สี่หมื่นสามหมื่นนะ ตัวประมาณ ประมาณไหนนู่นประมาณตัวสีขาวโอ้ ตัวประมาณสีขาวเนี่ยประมาณหมื่นกว่าบาทนะ หมื่นสองหมื่นนะ ช่วงนี้ ถ้าไปซื้อช่วงแพงโอ้โหตัวละสามหมื่นสี่หมื่นนู่นใครจะมีปัญญาซื้อนะฮะมีแต่ซื้อตัวลูกมัน อันนี้ก็ ตัดสินใจว่าจะซื้อ ไอ้ที่ว่า ซื้อหนึ่งลุ้นบางทีก็ซื้อหนึ่งลุ้นลุ้นสองบางทีก็จะซื้อสองลุ้นสามนะฮะ คือ ตัวที่ท้องแล้วจะไวกว่า ซื้อตัวเล็กนะ ถ้าซื้อตัวเล็กมาก็ จะช้าหน่อย เสร็จอย่างเนาะ น่าจะไป อันนี้อีกแล้วมั้ง น่าจะยังไม่เสร็จ เห็นรอยรถบด ไปแล้วนะรถ อ่ารถน้ำก็ ไปแล้วนะ นี่ เออ โอ้ ดีเลยฮะ นี่ตรงนี้บางไปหน่อยเนี่ย ตรงนี้ต้องใส่เยอะๆหน่อยนะ โอ้แสดงว่า ยังไม่เสร็จมั้งเนี่ย ตัวนี้มั้งรถน้ำเนี่ย <laughs> นี่มั้งรถ รถรถน้ำเนี่ย โอ้ออกมาสวยงาม สวยงามมากเลยครับ โอ้ น่าจะ ไปแล้วมั้ง ไม่มีกรีด มีเกรดไปทางนี้ด้วยนะเมื่อกี้เห็น เห็นแวบๆเกรดไปถึงไหนเนาะ โอ้อบตนี้ดีจริงๆครับ นี่ น่าจะทำทางนี้ต่อมั้งเนี่ย เนี่ย ตอนนี้ก็ออกไปทางบ้านถนนได้เหมือนกันนะครับทางนี้ โอ้รถพ่วงรถสิบล้อจะจะเข้ายังไงเนี่ยถ้า ถ้าเททำทางนี้ด้วยนะครับ โอ้นี่เกรดถึงนี่เอง ไม่กล้าเกรดเข้าไปไกลไกลหรอก เดี๋ยวออกไม่ได้นะซอยมัน ทางยิ่งแต่เล็กอยู่ด้วย ก็ดีกว่าเขาไม่เกรดให้นะครับตรงนี้ โอ้ ทำงานออกมาได้ดีได้ดีอยู่ครับ ถ้าจะให้ดีก็ต้องทำหลังเต่า <laughs> ถือว่าโอเคอยู่ครับ มี มีบดอัดมีสเปรย์น้ำด้วยนะฮะเนี่ย โอ้แจ๋วเลยแข็งโป๊กเลยแหละ แต่ถ้า บดอัดแบบสั่นเนี่ย หินหายหมดครับ หินนี่ไอ้ก้อน ก้อนใหญ่ๆเล็กๆแบบเนี้ย เดี๋ยวมันหายฮะ ถ้าบด บดแบบสั่น มันยิ่งแต่ยุบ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 ลงไปนะ แต่ถ้าให้ดีที่สุดก็มีแต่มิกบดอัด จะดีที่สุดเลย โอ้เสร็จแล้วครับโอ้ย อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับสวัสดีครับ